สวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 นะครับแล้ววันนี้ครับรายการ ROD STORY ของเราจะเก็บเรื่องราวดีๆอาจจะไม่ได้เก็บทั้งหมดนะแต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์วันนี้ซึ่งบอกเลยว่ากับเวลาที่เหลืออยู่อีกประมาณ 10 วันเนี่ยนะฮะคุณสามารถมาที่งานนี้ได้เลยแต่ก่อนอื่นครับมาพรีวิวก่อนไม่ว่าจะเป็นจาก Ford นะฮะรวมไปถึงแบรนด์รถ ev ต่างๆมากมายซึ่งต้องบอกเลยว่ารถ ev ตอนนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างจะได้รับกระแสนิยมมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าในงานครั้งนี้มีอะไรเจ๋งๆมาโชว์บ้างถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ ความสุดยอดครับผมที่เราอยู่กันที่ฟอร์ดนะฮะสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ตอนเปิดตัวนี่คือผู้ชายที่ขับคันนี้ออกมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีพี่โดนัทครับแนะนำตัวให้ชาว
ครับ
ROD STORY รู้จักหน่อยพี่
ก็ ผมนะครับณัฐพรนามจักรนะครับโดนัทนะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักแข่งรุ่นปิกอัพนี่แหละครับในรายการ Thailand Super Series ครับแล้วก็วันนี้ครับมาทำหน้าที่ในการขับรถออกมาเปิดตัวนะครับแล้วก็ยังเป็น instructor ให้กับบูธฟอร์ดในงานมอเตอร์โชว์นี้ด้วยครับ
เอาละครับพี่โดนัทครับสำหรับเจ้า New Raptor ครับมันแตกต่างจาก Raptor ตัวก่อนยังไงบ้างพี่
แต่ราคาที่เพิ่มมาพูดง่ายว่านิดเดียวเนี่ยความคุ้มค่าที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าตัวเดิมเนี่ยเยอะมากเลยครับตั้งแต่ช่วงล่างระบบภายแค่ภายนอกเราเห็นแล้วเห็น
อ่าฮะ
ตัวนี้นะครับไฟหน้าเป็น Adaptive Headlight ด้วยนะครับเดี๋ยวตามพวงมาลัยนะปรับตามด้วยช่วงล่างเป็น Fox เหมือนเดิมแต่ว่าตัวเนี้ยปรับการทำงานตามการขับขี่ของตัวรถด้วยตามโหมดการขับขี่ของตัวรถด้วยนะครับในตัวรถเนี่ยครับมีการวัด
อ๋อ
การทำงานของล้อทั้งสี่ข้างนะครับเพื่อ
อ่าฮะ
ให้โปรแกรมของรถเนี่ยสั่งการทำงานของช่วงล่างให้เหมือนกับการขับขี่
เท่ากับว่ามันฉลาดมากๆเลยนะฮะ
ใช่ครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ฟอร์ดเอาเบนซิน V6 มาใช้นะครับเป็นเทอร์โบคู่เหมือนกันนะครับแรงม้าอยู่ที่397แรงม้าครับเกียร์อัตโนมัติ10 สปีด
โอ้โหสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่โดนัทพาดูด้านในหน่อยได้ไหมฮะ
แค่เราเข้ามานะครับแค่นี้ก็เห็นความแตกต่างใช่ไหมครับเบาะดีไซน์ใหม่พวงมาลัยนะครับมีปุ่มเพิ่มมากขึ้น
มันปุ่มมันมีมันไว้ใช้ทำอะไรยังไงบ้างปุ่มมันเยอะมากจริง
ปรับโหมดพวงมาลัยปรับตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถกดแล้วก็เลือกได้เลยนะครับก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมาให้เลือกที่หน้าจอนะครับว่าเราต้องการโหมดสปอร์ตโหมด
ครับ
comfort หรือว่าอะไรนะครับช่วงล่างเช่นกันครับปรับตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับกดปุ๊บก็จะมีให้เลือกนะฮะว่าจะเป็น comfort หรือเป็นสปอร์ต
ครับ อ๋อ ปรับช่วงล่างที่มือได้เลย
ใช่ครับผมแล้วก็เสียงท่อ ปรับได้
ปรับเสียงท่อได้ด้วย
ใช่
เฮ้ยเฟี้ยวมากคือมันจะดูมีความดุดันดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเลย
ใช่ครับแล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยปรับเพิ่มเหมือนจากเดิมนะครับจากปกติเนี่ยจะมีขับเคลื่อน4ล้อนะครับขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตราทดต่ำคือ four low ใช่ไหมครับ
อ่ะครับ
ตัวนี้เพิ่มขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยกดไปที่ 4A นะครับมันจะเป็นการกระจายกำลังขับเคลื่อนให้โดยอัตโนมัติเลยทั้งหมด
คือมันใช้ง่ายขึ้นคุณไม่ต้อง follow หรืออะไรเลยแต่บางทีเขาเรียกว่าบางคนยังใช้ไม่ค่อยคล่องมากก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ
ใช่เลยฮะ ใช่ครับเกียร์เป็นระบบเป็นชิปด้วยไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราใส่เกียร์ D อยู่นะครับแล้วเรากดดับเครื่องเกียร์จะเลื่อนกลับไปที่ตำแหน่ง P ให้เลยโดยอัตโนมัติ
คือมันจะถูกเลื่อนกลับเลย
ครับผม
แล้วที่สำคัญนี่คือราคาอยู่ประมาณ1.8 ล้านกว่าๆใช่ไหม
ครับ
1.8 ล้านกลางๆนะประมาณรถยนต์เอาง่ายๆไม่เกิน1.9 ล้าน
ไม่เกินล้านเก้าล้านแปดหก
1.86 ล้านโดยประมาณ
ครับ
สุดจริง อันนี้คือรถเดิมๆนะไม่ต้องทำอะไรก็หล่อแล้วนะ
แน่นอนเลยครับ
ส่วนไฟท้ายอะครับไฟท้ายยังคล้ายๆกับตัวเดิมเนาะ
ครับแต่ก็เป็น LED ทั้งหมดครับ
แต่เป็น LED หมด
ใช่ครับมี power supply ให้ด้านหลัง2จุดเหมือนกันนะครับ นี่ใช่ไหมครับมีปลั๊กไฟ220 โวลต์นะครับแล้วก็ปลั๊กpower 12 โวลต์ครับ
สาย camping ดูได้ครับมีปลั๊กไฟคอยแบบไว้ charger ได้เต็มที่เลยหล่อมากๆสวยมากๆนี่คือสุดยอดนวัตกรรมที่ทาง Ford Motor ประเทศไทยปีนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นกระบะที่ถูกได้รับการจับตามองสูงสุดและที่สำคัญถ้าเกิดใครบอกว่าในราคาเกือบ1.8
ครับผม
ล้าน1.9 ล้านแน่นอนเขามีกลุ่มคนที่เล่นแล้วถ้าเกิดใครที่เล่นต้องบอกเลยว่าตาคันสิ้นเปลืองผมไม่ขอพูดแล้วกันแน่นอนแหละมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดคุณเล่นรถราคานี้เนี่ยมันมาด้วย performance ซึ่งต้องบอกเลยว่ารูปโฉมก็เปลี่ยนไปนะครับผมก็จากที่เห็นเลยแต่เครื่องยนต์ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่เพราะว่านี่คือ
ครับ ครับผม
Ford Ranger กับ Ford
เอเวอเรสต์
Everest นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือความสวยงาม
ครับ
แน่นอนหน้าตานี่คือแบบเปลี่ยนไปเลย
ครับ
นะครับผมแต่ที่สำคัญเน้นเลยนั่นก็คือ Raptor ตัวนี้แน่นอนมากโอเคพี่ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่โดนัทมากครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับเต้ครับ ครับผม
สวยจริงๆคุณผู้ชม แนะนำตัวให้กับชาว ROD STORY รู้จักครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบนนะครับทีทัศน์จงสุภัทรีครับ เป็น Product Trainer ของ Great Wall Motor ประเทศไทยครับ
และวันนี้กับการเปิดตัวนี่คือ Good Cat GT แตกต่างจากตัวเดิมยังไงบ้างพี่
เริ่มที่ภายนอกก่อน
ครับ
Good Cat GT ภายนอกจะแต่งตกแต่งด้วยชุดแต่ง Aerodynamic รอบคันนะครับ ไม่ใช่แค่ความสวยงาม ถ้าเราลองมองลอดเข้าไปก็คือช่องรีดอากาศคือใช้ได้จริงทั้งหมด
อันนี้คือหลัก aerodynamic เลย
ถูกต้องตามหลักอากาศ แล้วก็จะเป็นลาย Kevlar ทั้งหมดรอบคัน นี่คือภายนอก ล้อเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของคาลิปเปอร์เป็นสีแดงด้วย ในส่วนของท้ายรถครับก็สวยงามเหมือนเดิมครับ
ฮะ
แต่ว่าเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งพิเศษ
อ๋อ
GT มีช่องในการรีดอากาศด้วยดังนั้นยิ่งขับเร็วก็จะยิ่งมั่นใจในการเกาะถนนมากยิ่งขึ้น
ครับผม
โลโก้แบชพิเศษรุ่น GT ครับ เฉพาะ Good Cat GT เท่านั้น ด้านล่างครับก็จะเป็นตัว Air Diffuser ที่เพิ่มขึ้นมา ส่วนท้ายรถเนี่ยจริงๆมีของพิเศษที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นคือระบบฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว
โอ
เป็น Electric Tailgate เรียบร้อยแล้วครับ
้ และแน่นอนครับผมนี่คือเรื่องราวดีๆวันนี้ที่ผมมานี่คือวันสื่อเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกประมาณเกือบ10
ครับ
วันครับคุณสามารถมาดูความพิเศษได้เลยที่ Great Wall Motor และที่สำคัญตัวนี้เจ๋งมากๆจริงๆสำหรับเจ้าตัว Good Cat GT และแทง300ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ด้วยครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ชาว ROD STORY ครับและแน่นอนวันนี้เราได้ผ่านรถ ev มาหลายรุ่นเลยครับกับความที่แบบเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แต่นี่คือบูธที่สะดุดมากๆครับถ้าพูดถึงเรื่องของ ev แต่ตรงนี้มันคืออะไรอะไรคืออรุณพัฒน์และตอนนี้นะฮะผมอยู่กับคุณเก่งอยู่แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้คุณเก่งแนะนำตัวให้กับชาว ROD STORY รู้จักครับ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อเก่งนะครับ ก็เป็นพนักงานของบริษัทอรุณพลัสนะครับ อรุณพลัสเนี่ยจริงๆ
ครับ
เป็นเหมือนกับบริษัทน้องใหม่ในบริษัทของกลุ่มปตท
อ๋ออรุณพัฒน์นี่คือเครือของปตท.
ใช่
ทำอะไรยังไงบ้างครับอรุณพัฒน์
ครับ อรุณพลัสจริงๆ ถ้าเกิด step back นิดนึงปตทเนี่ยเป็นบริษัทพลังงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปตทมีบริษัททำพลังงานด้านนู้นด้านนี้ทำพลาสติกทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเคม แล้ววันนี้ก็ปตทขยับมาทำ retail เราก็เห็นมากขึ้น พอเทรนด์โลกมันมาเนี่ยมันกลายเป็นเทรนด์ว่าเอ้ยพลังงานสะอาด
ครับ ครับ
เป็นเรื่องไฟฟ้ารถไฟฟ้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นปตทมองว่านี่เป็นเหมือนกับ business opportunity อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ตลาดก็ตื่นตัวมาก เพราะฉะนั้นอรุณพลัสก็เลยถูกตั้งขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้กลายเป็นบริษัทเหมือน flagship ด้านการลงทุนเรื่อง ev value chain ของกลุ่มปตท
เพราะฉะนั้นแน่นอนอนาคตมันเปลี่ยนจากพลังงานที่เป็นน้ำมันมาสู่พลังงานที่เป็น ev และนี่คือการปักธงนี่คือ business เลยที่จะดูแลเลยนะครับผมในเครือของกลุ่มปตท.ที่ก็คือในส่วนของ ev ทั้งหมดเลย
ใช่
เรามีอะไรบ้างดีกว่าเพราะอรุณพัฒน์ผมเห็นนะจากป้ายมันมีอีกหลายแบรนด์ที่ติดอยู่ตรงนั้นเลยมีอะไรบ้างครับ
ใช่ จริงๆมีแบรนด์ที่เห็นนะครับ อันที่ 2 คือ EV Me Horizon Plus
ครับ
On Swap and Go นะครับ ถ้าเล่าเนี่ย business ของปตทเราดูเนี่ยเราดูทั้ง
ครับ
value chain คำว่าทั้ง value chain นั้นหมายถึงตั้งแต่ต้นน้ำทางด้านการผลิตเรื่องแบตเตอรี่จนมาถึงการผลิตรถถัดมาผลิตรถเสร็จเราดูเรื่อง after sale service แล้วก็ถัดไปจนถึงสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ย
เราดูถึงแอปพลิเคชัน mobile platform ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้ลองประสบการณ์กับรถ ev เลย
อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะ เพราะหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าถ้าเกิด ev มาบางคนเนี่ยเอ้ยบางคนถือหุ้นปตทบางคนเล่นหุ้นปตทด้วยปตทจะไปหรือเปล่าจะอยู่รอดหรือว่าต้องบอกเลยครับว่าแน่นอนเขามีการคิดไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่เตรียมตัวไว้เลย
ใช่
เริ่มจาก EVme ใช่ไหมฮะ
ครับ
EVme ทำอะไรยังไงบ้าง
EVme เนี่ยเกิดมาจากคอนเซปต์ที่ว่านะวันนี้คนยังมีความกลัวเรื่องการใช้ EV ถ้าเดินไปถามใครเอ้ยฉันขับรถสันดาปรถน้ำมันอยู่
อ๋อ
อยากเปลี่ยนเป็น EV ไหมใจก็เอ้ยสนใจ แต่กล้าไหมไม่กล้าเพราะวิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างล่ะ
และที่สำคัญพูดกันตรงๆเลยราคาก็สูง อยู่ดีๆ เอาเงินไปโยนตุ้มเนี่ยแล้วก็ไม่เคยได้ลองใช้จริง EV มีสามารถมีรถให้ลองใช้
ถูกต้องครับ EV เป็นแพลตฟอร์มให้บริการเช่ารถไฟฟ้า
อ๋อ ครับผม
นะครับมีทั้งระยะกลางระยะสั้นระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถลองเอารถคันที่คุณสนใจเนี่ยกลับไปลองใช้งานแล้วดูว่าพอจอดอยู่ในโรงจอดรถของคุณแล้วเนี่ยมันสวยเปล่า
ครับ
มันชาร์จแล้วเหมาะกับวิถีชีวิตของคุณหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวอย่าง Horizon Plus อะครับผม
ครับ Horizon Plus เนี่ยต้องเรียนตามตรงก็คือปตทเราเองเนี่ยเป็นบริษัทพลังงานเราไม่ใช่บริษัทผลิตรถเนาะในอดีต
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็หา partner ที่มีความสามารถมีความชำนาญ partner คนนั้นคือ Foxconn Foxconn เนี่ยเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งของโลก ถ้าถามว่าเขาผลิตอะไรนะครับ
อ๋อ
ก็ iPhone iPad คอมพิวเตอร์ยี่ห้อต่างๆ เกมคอนโซล โทรทัศน์ทุกอย่าง
ครับ
ผลิตโดย Foxconn วันนี้ Foxconn เปลี่ยนมาทำเรื่องรถ ev
ตรงนี้เลยนี่ถือว่าเป็นการร่วมผลิตกับปตทใช่ไหม
ครับตัวนี้
เรียกว่าร่วมผลิตได้ไหมหรือว่าจะเรียกว่าอะไรเอ่ย
จริงๆ ตัวนี้เป็นถ้าพูดให้ตรงเนี่ยก็คือเป็น
ครับ
concept car ของ Foxconn เองนะครับณวันที่ Foxconn เขาตัดสินใจจะเริ่มมาทำเรื่อง EV เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาเรื่อง R&D ของเขา
อ๋อ
ทำแพลตฟอร์มถ้าเราเห็นตรงนู้นเนี่ย ตัวนี้คือแพลตฟอร์มของรถ ev เขาสร้าง concept แพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
พอเสร็จปุ๊บเขาก็ดีไซน์โครงรถสวมออกไปก็ออกมาเป็นรถโมเดล C ตัวซ้ายมือนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น concept car ที่
อ๋อ
prove ให้เห็นว่าวันนี้ Foxconn เองเนี่ยพร้อมที่จะขยับจากการเป็นผู้เล่นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นผู้เล่นในรถในวงการ EV
เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ต้องอนาคตหรอกสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เห็นแล้วเพราะฉะนั้น Foxconn ไม่ใช่แค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่คือกำลังจะเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าหรือว่าแบรนด์รถ EV 100% อีกแบรนด์หนึ่งแบบเต็มตัวเลย
ครับ ทีนี้คอนเซปต์ของ Foxconn ตอนที่เขาเดินมาคุยกับเราเนี่ย
ครับ
Foxconn เองโดย nature ไม่ได้ทำแบรนด์รถ
อือฮะ
เขาเป็นคนรับผลิต
ครับ
ให้กับแบรนด์รถที่สนใจจะใช้เทคโนโลยีของเขาเหล่านี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอน Horizon Plus เนี่ยกลับมาว่า Horizon Plus ทำอะไร Horizon Plus คือบริษัท ที่ลงทุนร่วมกันระหว่างปตทและ Foxconn เพื่อผลิตรถ EV ให้กับค่ายรถที่สนใจอยากจะใช้เทคโนโลยีของ Foxconn เหล่านี้
ง่ายๆเหมือนเป็น ODM
คล้ายๆเป็น OEM
อย่างผมมีตังค์ผมอยากมีแบรนด์เลยอย่างช่องผม ROD STORY ผมอยากสร้างแบรนด์รถผมเลยผมเดินก็มาหาเลยแน่นอนคุณก็จะมี Foxconn เนี่ยคุณก็จะมีในส่วนของ Horizon
ใช่
ที่จับทั้ง Foxconn และปตทเข้ามาผลิตเพื่อให้ผมได้เป็นเจ้าของแบรนด์
ถูกต้องใช่
เห็นภาพกันง่ายๆนะครับเอาอย่างนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันต่อไปครับ On Ion คืออะไร
ครับ On Ion เนี่ยเป็นแบรนด์เรื่อง charger ของอรุณพลัสนะครับ
มีอยู่ข้างในใช่ไหม
ซึ่งมีอยู่ข้างใน
เพราะฉะนั้นง่ายๆครับเดี๋ยวเดินตามมาเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
อยู่ที่โซนของ On Ion Solution ครับ
มันไม่ใช่โอเนียนเหรอฮะดูการอ่านเหมือนโอเนียนเลยอ่ะ
Onion เนี่ยจริงๆเป็นเหมือนกับเป็นโจ๊กเล็กๆนะครับคือถ้านึกถึงปตทเมื่อก่อนถ้าเรานึกถึงโลโก้ปตทเนี่ยคนจะชอบเรียกกันว่าอุ้ยโลโก้ปตทเหมือนโลโก้หัวหอมเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนหัวหอมใช่ไหม
ครับอ่า
ตอนนี้ตอนทีมที่มา develop แบรนด์เรื่อง charger
อ่าฮะ
ก็มาคิดว่าเอ๊ะอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวอะไรเอ้ยมีไอออนไอออนแล้วก็ On Ion ก็เลยฟังดูเหมือนเป็นแบรนด์แบบที่เกี่ยวกับไฟฟ้าก็เลยตั้งเป็นชื่อแบรนด์ On Ion แล้วก็รู้กันภายในว่าจริงๆมันอ่านว่า Onion
อ๋อ
เป็นเหมือนโจ๊กเล็กๆ
On Ion ทำอะไรยังไงบ้างที่บอกว่าเป็น charger ครับ
ครับ On Ion ก็คือตัว charger ที่พัฒนาโดยสถาบันนวัตกรรมของกลุ่มปตท
ครับผม
นะครับก็เป็น EV Charger นี่แหละที่สามารถติดตามบ้านตามห้างสรรพสินค้าตามคอนโดอีกหน่อยก็คือพูดง่ายๆเป็นทีมที่คอยดูแลการขยาย Infrastructure เรื่องการ charging ของกลุ่มอรุณพลัสนะครับ
คือเอาง่ายๆเลยคุณมีรถ ev อยู่แล้วไม่ว่าจะแบรนด์ไหนยังไงก็ตามเถอะแต่แน่นอนบางทีไฟบ้านมันไม่ได้ชาร์จได้โดยตรงหรือว่าเปิดร้านอาหารแต่ก็อยากจะมี ev Charger เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่สามารถมานั่งพักกับเราได้เพิ่มกลุ่มลูกค้าของตัวเองเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ
ง่ายๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวชาร์จแบบนี้เลยเริ่มมีวางจำหน่ายหรืออะไร
มีวางจำหน่ายครับสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยที่Facebook หรือ Instagram On Ion Solution นะครับ
อ๋อก็คือวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว
วางจำหน่ายเรียบร้อยครับมีติดมีขยายก็กำลังเริ่มขยายไปครับ
ครับ โอ้เฟี้ยวมากเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากเอาเรามาต่อกันกับ Swap and Go Swap and Go ครับคืออะไรยังไงบ้าง
ครับ Swap and Go เนี่ยจริงๆคอนเซปต์เรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีคนคุยกันอยู่2ทฤษฎีในเรื่องการ
อ่าฮะ
ประจุไฟฟ้าอันที่1คือชาร์จเสียบชาร์จ
อ่า
อันที่2คือสลับแบต swap แบตเพราะฉะนั้นข้อเสียของการชาร์จคือมันใช้เวลาเหมือนเราชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็ใช้เวลา
อ๋อ มันมีเวลา
ใช่ทีนี้คำถามคือถ้าเกิดคนใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นพี่ๆไรเดอร์
อ่า
พี่ๆวินที่จะต้องทำรอบในแต่ละวัน
อ่าฮะ
ถามว่าเขามีเวลาที่จะไปจอดชาร์จนานๆไหมแต่ละวัน
เสียรายได้เสียรายได้
เสียรายได้เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคอนเซปต์แบตเตอรี่ swapping มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นไรเดอร์ต่างๆเนี่ยพอขับมอเตอร์ไซค์ไปพอแบตหมด
ครับ
ก็มาที่ตู้สีเหลืองๆอย่างนี้แล้วก็เปิดแล้วก็ swap แบตก็เอาแบตลูกที่หมดจากรถมา swap กับแบตลูกที่เต็มอยู่ในตู้ใช้เวลาแค่ไม่ถึง3นาที
มอเตอร์ไซค์นี่ต้องเป็นของเป็นเหมือนเป็นสกูตเตอร์นะเป็นของตัวเองใช่ไหม
ณวันนี้โมเดลของ Swap and Go เนี่ยเป็นให้เช่านะครับยังไม่ได้มีขายเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นก็คือเข้ามาเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็จ่ายค่านี้รายการตามการใช้งานจริง
อ๋อ ถามตรงๆตอนนี้เปิดให้บริการ Swap and Go ยังครับ
ตอนนี้เรามีทำ prototype testing นะครับกับ
ครับ
กลุ่ม Ride Sharing กลุ่ม 7-Eleven นะครับ ก็คือเป็นอยู่ในโค้ชเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครประมาณ 20
ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดเป็นสกูตเตอร์เป็น ev สกูตเตอร์ตรงนี้เนี่ยจะมีของแอปโรบินฮูดหรือมั้ยใช่ไหม
โรบินฮูดใช่ครับ
ใช่ไหมโรบินฮูดก็เท่ากับว่าของเขาสามารถใช้แบบตัว Swap and Go ได้
จริงๆเนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นของโรบินฮูดเนี่ย
อ๋อ
สล็อตใส่แบตเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสล็อตใส่แบตเนี่ยสามารถและแบตเตอรี่สื่อสารกันได้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้ผมมองอีกแง่หนึ่งผมไม่ได้มองแค่ในแง่ของ Swap and Go นะผมมองว่าอนาคตเนี่ยในตัวแบตเตอรี่อ่ะ คนจะเลือกใช้รถเนี่ยก็คือต้องเลือกใช้โมเดลที่มันตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่มันค่อนข้างจะได้รับมาตรฐาน เพราะถ้าเกิดคุณใช้แบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานปุ๊บคุณไปที่ไหนมันก็ง่ายต่อคุณคุณไม่ต้องไปรอ charger แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆคุณไปใช้แบบที่มันลูกใหญ่กว่าเล็กกว่าที่มันไม่ใช่มาตรฐานที่มันตรงกับ Swap and Go คุณคิดดูฮะนี่คือในเครือปตทแหละพูดกันตรงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเจริญเติบโตมันไปได้อีกไกลแล้วก็ไวมากอยู่แล้วสำหรับในประเทศเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณจะขับเลือกสกูตเตอร์เป็น ev สกูตเตอร์สักคันคุณลองดูว่า Swap and Go เนี่ยเขารองรับแบบไหน
ครับ
และแน่นอนถ้าเกิดคุณมีตัวนั้นมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณในอนาคตซึ่งผมมองว่าอีกอันใกล้เลยมันง่ายขึ้น
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับใช่
ประมาณนี้แล้วอย่างเงี้ยเวลาไปอยู่ในตู้แบบนี้ชาร์จนานไหมครับ
ชาร์จผมว่าเข้าใจว่าลูกหนึ่งน่าใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งก็จะเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาแล้วแหละว่า1
โอ้โห
station ควรจะมีกี่ลูกให้เพียงพอกับจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใน area
และนี่แหละครับผมคือเรื่องราวดีๆนะครับผมของทางอรุณพลัสนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับผมและแน่นอนครับขอลารายการเราไปเลยแล้วกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าสำหรับมอเตอร์โชว์ปีนี้เวลายังเหลืออยู่สามารถแวะมาได้ที่ของอรุณพลัสแล้วก็อย่างที่บอกเลยเดี๋ยวผมจะมี insert นะวันนี้อะไรมีนะ
EV มี
อย่าง EV มีนะฮะพูดกันตรงๆ EV มีรถมาให้ดูด้วยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเช่ามีรถอะไรยังไงบ้างและที่สำคัญคุณสามารถดูหน้าเว็บไซต์หรือดูหน้าแอปพลิเคชันได้ด้วย
วันนี้ดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็สามารถกดจองได้เลยส่งรถถึงหน้าบ้านคุณเลยครับ
ลองดูก่อนครับแน่นอนจะได้ไม่ต้องควักตังค์ซื้อดูซิว่าเรากับรถ ev เหมาะสมแล้วเราพร้อมจะปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหนโอเคครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ